สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
ไอ
ไอศครีมเนสท์เล่นี่ Chocky Pop มีสตรอเบอรี่เป็นชิ้นๆเลยนะจ๊ะ หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นตอนๆ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ของปิ่นอะไร ของปิ่นของปิ่น
กลิ่นหอมมากเล่ย
เอ อ โยเกิร์ตแกลบน่าจะเป็นเอออะไรนะ โยเกิร์ตองุ่น ลองชิมดูนะ แต่ของปิ่นหอมจริง หอมองุ่นชัดมากสแวงโอ้โห ของแม่ก็เป็นตอนเลยจ้าอาทิตย์ละอย่างนะ เดี๋ยวของแม่ก่อนนะ เห็นไหมอือหือ เนื้อสตรอเบอรี่ แล้วก็ถั่ว ใช้ถั่วไหม ไอศครีมดัดแปลงผสมกลิ่นสตรอเบอรี่เคลือบด้วยสตรอเบอรี่ flavor coating สตรอเบอรี่อบแห้งและแผ่นข้าวโพดอบกรอบจ้า อร่อย อร่อย
เอาหนูก็อร่อย
หวาน
ข้างนอกเหมือนเป็นเยลลี่ข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่
จริงเหรอ ไหนชิมหน่อย
ข้างในเป็นไส้องุ่น
โยเกิร์ตแกร็บไหนชิมโยเกิร์ตแกร็บดิดูหน้าตาเขา
ขอชิมนะ
ดูด้านไหนห่อด้วยเยลลี่
อืมของแม่ก็อร่อย
อืม อืม อันนี้อร่อย ออกเปรี้ยวด้วย ชื่นใจ อืม ปิ่นชอบมาไหน อืม <laughs> ใจตรงกันเลย
อันนี้ก็อร่อย
<laughs> มันก็จะแลกกันซะหน่อย อืม จะผ่าน บ๊ายบาย ใครอยากให้ลองรีวิวอะไร คอมเมนต์นะคะ เล็บๆค่ะ ทำไมของแม่นิ้วสั้นจัง เล็บๆค่ะ <laughs> มาเดินทางกลับบ้านกันต่อจ้า ทำงานเสร็จแล้ว จ่ายเบี้ยเลี้ยงหน่อย <laughs> จ่ายค่าแรงเด็กช่วยลากไข่หน่อย ไอศครีมหนึ่งแท่งกับอะไร
ไม่คนซื้อไปแต่โดนมีคนโดนแย่ง
มีคนแย่งไม่ใช่มีคนโดนแย่ง
ใช่มีคนแย่ง